ผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่ลงเขารับซื้อทุเรียนแล้วประกาศราคาว่ารับซื้อทุเรียนเกรด A B C หมายถึงอะไรนะคะวันนี้พามาที่ลงที่จังหวัดจันทบุรีนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ ทุเรียนเกรด A นะคะ ลักษณะก็คือพูจะเต็มนะคะ สี่ถึงห้า พูค่ะราคารับซื้อหน้าลงตอนนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะต่อไปนะคะ เกรด B นะคะ เกรด B ก็จะมีพูนะคะลดลงมานิดนึงค่ะประมาณสามพูครึ่งนะคะแต่ก็ยังสวยค่ะซึ่งราคารับซื้อนะคะ ก็เท่ากันนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะก็เรียกว่าเกรด เอ บี นะคะ ทีนี้มาดูอีกเกรดหนึ่งค่ะ เป็นเกรด C นะคะ อันนี้พูจะน้อยหน่อยนะคะประมาณสองพูครึ่งนะคะ อ่านี่ลักษณะนะคะพูจะไม่เต็มนะคะราคารับซื้อตอนนี้หน้าลงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ และเกรดสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นเกรดที่สมัยก่อนนะคะเขาจะนิยมส่งขายในตลาดต่างในประเทศนะคะแต่ว่าปัจจุบันค่ะผลผลิตทุเรียนที่น้อยนะคะเนื่องจากปัญหาภัยแล้ง เรียกว่าตอนนี้ความต้องการทุเรียนเกรดดีก็มีสูงนะคะเกรดดีก็คือทุเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ